ฝานมั่นครับพี่น้อง ทำมาหากิน ในยุคที่เศรษฐกิจแบบ โอ้ย่ำแย่ ไปตลาดออกตลาดไปขายของก็ขายเนี่ย นี่ไปที่ซื้อยากเขาเก็บเงินไว้ พี่น้องเฮาเช้าที่น้ำท่วมนะครับ ทุกจังหวัดนั่น พากันสวดมนต์หรือเปล่าครับ สวดมนต์ไป สวดมนต์แล้วน้ำคือสิลดลงเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าผู้นำเฮาเพิ่นบอกว่า คันน้ำท่วมหม้องใดก็ พากันสวดมนต์นะครับเด้อ น้ำท่วมหน้าก็สวดมนต์ มันก็สิลดลงน้ำ เสียพลดก็สั่นผมบ่เป็นนายกหรอก นะครับ ฝากไว้ให้คิดนะ ผมก็เงินคือกัน ถ้าผู้นำเป็นแบบนี้ ประชาชนเฮาจักสิอยู่กินกันแบบใด น้ำท่วมไปสวดมนต์ คิดได้จังได บ่แม่นพระ ผมก็ว่าสิสวดมนต์คือกันล่ะตอนนี้ สวดว่าจังไดฮู้อยู่บ่ สวดให้ลาออกซะ เฮ็ดบ่เป็นก็ให้ลาออกซะ ให้ผู้อื่นเป็นแทนลองเบิ่ง